มารอรับเสด็จ
ที่มารอรับเสด็จ
แต่ทำงานอะไรครับ
ทำงานโรงพิมพ์ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ทำงานโรงพิมพ์
ที่ถูกมากเลยนะ
อารมณ์เหมือนอารมณ์ดี
ที่ทำงานเป็นพริตตี้กี่ปีแล้วครับ
แซวแซว แซว
ดีใจ มารอตั้งแต่เช้า
มากเลย
แล้ว
พระองค์แข็งแรง
แล้ว มาเที่ยวด้วยมาเที่ยวใช่ไหมครับ
มารอรับเลยค่ะ มารอรับเลยค่ะ
พอเต้นในผับนี่ผู้ชายตึมเลยนะ ไม่รู้สาวจากใครมาอาผู้ชายก็มองไม่เห็นเลย
ขอให้ตรงมักกะเสม
หน้าตาก็ก็ก็ค่อนข้างจะดีชอบ แล้วแล้วทำงาน ทำธุรกิจอะไรครับ
ไม่ครับทำบริษัทอยู่เลย
บริษัทอะไรครับ
บริษัทขายของอะไรเนี่ย ขายกระเป๋า
คุณย่ามาจากไหน
ย่าเป็นพยาบาล
แต่ตอนนี้ไม่เป็น เป็นที่โรงพยาบาลอะไร
อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นพยาบาลแต่ว่าเกษียณแล้วสิบปี วันนี้มารอตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่แปด
เป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้ว
เป็นปศุสัตว์อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ รอรับท่านเลยเนี่ยโอ้โหดีใจมาก
มึงก็สามารถเทสเฟซบุ๊กลง TikTok ได้นะ
ค่ะ
ขอถ่ายได้ไหมคะ ขอถ่ายรูปได้ไหม
อุ้ยชอบใจจังเลยติดติดมากเลยโอ้โหค่ะ
สามารถกดไลค์กดแชร์มาได้นะ
อ่าส่งมาเจริญค่ะ โอ้ยเนาะ